สวัสดีค่ะแม่แม่จ้ายินดีต้อนรับนะคะแม่ อุ้ยหอน อากาศร้อนจัดหาหญ้าให้ยายเพชรดึง เครื่องทุ่นแรงเสียค่ะแม่ ก็เลยเอาเครื่องทุ่นแรงรุ่นนี้มานะคะแม่จ๋า โอ้ยเจียสิเต็มรถเนาะ <laughs> ที่สิเต็มรถย่ำใดสิเต็มย่ำใดสิอิ่มยายเพชรมาเลย ใช้เครื่องทุ่นแรงรุ่นเก่านะคะแม่จ๋า รุ่นใหม่เสียค่ะแม่ ไม่รู้วันไหนจะซ่อมเสร็จนี่ แรงดีนะคะแม่จ๋า เครื่องทุ่นแรงรุ่นเก่าในหายากนะแม่ ตอนนี้เขาใช้แต่รุ่นใหม่ เหลืออยู่ยอมเดียวเนี่ยนะแม่ จะหมดหญ้าแล้ว หญ้าใบข้าวนะคะ รอบสุดท้ายนะคะแม่จ๋า มันมีแต่พึ่งต้นสับปะรดนี่ มันเพิ่งจะเกิดนะคะแม่ กำลังเกิด เพราะว่าฝนหมดแล้วมันจะเกิดใหญ่บ่ทันแม่จ๋า เห็นไหมมาย่ำมาย่ำ ใหญ่บ่ทันสั่งกินนะคะแม่ นี่แหละบายบายพอแล้วแม่จ๋าถึงจะได้เจอกันนะคะแม่จ๋า เหนื่อยก็พักค่ะแม่ เกี่ยวหญ้าไปให้เพชรก่อน เครื่องทุ่นแรงเสียใช้เครื่องทุ่นแรงรุ่นเก่ารุ่นใหม่เสียค่ะแม่จ๋า ค่ะ สวัสดีจ้า อากาศก็ร้อนร้อนร้อน